มาแล้วจ้า สิบสี่ รายชื่อลุยศึกวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สอง สนามมาเก๊าประเทศจีน สำหรับช่วงสายในวันนี้ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้ประกาศรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นเข้าร่วมการแข่งขัน VNL สนาม สอง ออกมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะตรงใจเหล่าบรรดากองเชียร์วอลเลย์บอลกันขนาดไหน มาเริ่มกันที่ตำแหน่งลิเบโร ปิยนุช แป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง ตำแหน่งเซตเตอร์สนามนี้ทีมโค้ชใช้เซตเตอร์หน้าใหม่ทั้งสองคน เนื่องจากพรพันธ์มีอาการบาดเจ็บ ครั้งนี้เซตเตอร์เป็นณัฐนิชาใจแสน กับกนกพรแสงทองเซตเตอร์ ยู ยี่สิบ มาต่อกันที่ตำแหน่งบอลเร็วครั้งนี้เอาไปแค่สามคนเท่านั้น ทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีม หัตถยาบำรุงสุข และได้ทิชากรบุญเลิศเข้ามาเพื่อเสริมหน้าบล็อก ตำแหน่งหัวเสา วิภาวีสีทอง ชัชชุออนมวกศรี กติกาแก้วพิน ดลพรสิงห์โพ และอัชราพรคงยศ ตำแหน่งหัวเสาได้สาวเพียวอัชราพรกลับมาช่วยเสริมเกมรุกและเกมรับ ถือว่าน่าหายห่วงทีเดียว และตำแหน่งบีหลังยังคงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นทินพิชยากกรำ และธนชาสุขสด เป็นอย่างไรกันบ้างทุกท่านสำหรับรายชื่อสัปดาห์ที่สองถูกใจกันไหม แต่แอดมินคิดว่ามีตำแหน่งที่เกินคาดหลายคนติดเข้ามา ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ทีมโค้ชเขาอาจจะเห็นผลงานว่านักกีฬาที่เลือกเข้ามาสามารถเข้ากับระบบทีมได้ดี อย่างไรก็เอาใจช่วยทุกคนและเชียร์ทีมชาติไทยเสมอค่ะ